ตำนานพระเครื่องยอดนิยม ขอนำเสนอ เหรียญปั๊มเสมา หลวงปู่รอด วัดบางน้ำวน ปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง หลวงปู่รอด วัดบางน้ำวน หรือหลวงพ่อรอด พุทธสณฺโฑ วัดบางน้ำวน พระเกจิผู้เข้มขลัง แห่งสมุทรสาคร เดิมท่านเป็นชาวปทุมธานี มีเชื้อสายมอญ รามัญ ท่านเกิดเมื่อวันพุธ เดือนสาม ขึ้นสามค่ำ ปีกุล พ.ศ. สองพันสี่ร้อยหก ในสมัยปลายรัชกาลที่สี่ หลวงปู่รอด ท่านมีอุปนิสัยรักสงบ เป็นพระนักปฏิบัติ มีจริยวัตรที่งดงาม หลวงปู่รอด ได้ร่ำเรียนวิชาเมตตามหานิยม วิชาคงกระพันชาตรี วิชาทำธงไม่ให้ฝนตก วิชาป้องกันฟ้าผ่า วิชาเสกของหนักให้เบาดังปุยนุ่น กับพระอุปัชฌาย์แค วัดบางน้ำวน นอกจากจะเรียนวิทยาคมแล้ว ท่านยังเรียนวิปัสสนากรรมฐานอีกด้วย หลวงปู่รอด ท่านเป็นพระเกจิอาจารย์ที่เก่งกล้า ทางด้านวิทยาคมมาก ท่านได้สร้างวัตถุมงคลไว้หลายอย่าง เช่นตะกรุดโทน เหรียญหล่อ เหรียญปั๊มรุ่นแซยิด เหรียญหล่อพิมพ์พนมมือ เหรียญปั๊มเสมา เสื้อยัน เครื่องรางไม้แกะ ซึ่งวัตถุมงคลที่สร้างแต่ละอย่าง ล้วนเป็นของหายาก และมีคุณวิเศษอย่างล้ำลึก เป็นที่แสวงหาของคนทั้งประเทศ เหรียญปั๊มเสมาหลวงปู่รอด วัดบางน้ำวน ปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง หลวงปู่รอด สร้างขึ้นเพื่อเป็นที่ระลึก เมื่อครั้งได้รับสถาปนาเป็นพระครู เมื่อปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง เหรียญรุ่นนี้สร้างเป็นรุ่นสุดท้ายของท่าน ลักษณะเป็นเหรียญทรงเสมา มีหูในตัว สร้างด้วยเนื้ออัปปะก้าเพียงเนื้อเดียวเท่านั้น จำนวนการสร้างไม่ได้มีการจดบันทึกไว้ ด้านหน้าเป็นรูปหลวงปู่รอดครึ่งองค์ ด้านล่างมีอักษรภาษาไทยเขียนว่า พระครูรอด โดยใช้ตัวต่อเต่าเป็นตัวสะกด ส่วนด้านหลังเป็นหลังเรียก มีอักขระห้าแถว โดยสี่แถวแรกเป็นอักขระขอมเขียนไว้ว่า อรหัง ชัยยะ ยาวเท ไออเย แถวล่างสุดเป็นภาษารามัญ ด้านพุทธคุณนั้น วัตถุมงคลของหลวงปู่รอด ทุกชิ้น เลื่องลือเป็นที่รู้จัก ในด้านอยู่ยงคงกระพันชาตรี และเมตตามหานิยม ขอขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตาม สวัสดีครับ